สวัสดีครับ รู้หรือไม่ อันตรายนั้นล้วนอยู่รอบตัวเรา ไม่เว้นแม้แต่ในที่ทำงานของคุณ หากประมาทเพียงนิดเดียวก็อาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียเกินกว่าจะรับได้ รายการปลอดภัยไปด้วยกันวันนี้ เราจึงได้มีการหยิบยก Case Study ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการประสบอันตรายจากการทำงาน มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมได้เลยครับ เคสดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอาคารแห่งหนึ่ง ผู้ประสบเหตุเป็นลูกจ้างของบริษัทที่ถูกว่าจ้างให้มาวางท่อระบายน้ำ โดยงานดังกล่าว ลูกจ้างจะต้องทำการขุดพื้นดินลึกลงไป สอง เมตร และลงไปเทคอนกรีตบริเวณก้นบ่อ เพื่อปรับฐานรากสำหรับวางท่อระบายน้ำ แต่ในขณะที่ทำงานอยู่ ได้เกิดเหตุดินพังทลายและทับร่างของลูกจ้างจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต จากการตรวจสอบพบว่าในการวางท่อครั้งนี้ ต้องทำในบริเวณพื้นที่ที่จำกัด เนื่องจากด้านข้างเป็นห้องน้ำและอีกด้านเป็นพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างอาคาร ทำให้การขุดบ่อไม่สามารถทำเป็นมุมลาดเอียงได้ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือ ไม่มีการทำผนังหรือวัสดุใดๆสำหรับกันดินพังทลาย ประกอบกับที่วันก่อนเกิดเหตุมีฝนตกทำให้ดินอุ้มน้ำ ส่งผลให้ดินอ่อนตัวและพังทลายลงมา จาก Case Study เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีก เราจะต้องทำอย่างไร ด้านวิศวกรรม จะต้องมีการคำนวณ ออกแบบ และกำหนดขั้นตอนการดำเนินการโดยวิศวกร ขุดดินเป็นบ่อให้มีมุมลาดเอียงหรือวิธีการอื่นที่ป้องกันดินพังทลาย จัดทำผนังกั้น ค้ำยัน หรือใช้วิธีการอื่นใดที่สามารถป้องกันอันตรายจากดินพังทลาย ด้านการบริหารจัดการ จะต้องมีการจัดให้มีการประเมินอันตราย และจัดทำเอกสารสำหรับแจ้งและอบรมให้ลูกจ้างทราบและเข้าใจก่อนการทำงาน จัดให้มีบุคลากรที่มีความรู้ตรวจสอบสภาพพื้นที่การทำงานให้มีความปลอดภัยก่อนและระหว่างการทำงานทุกขั้นตอน จัดทำคู่มือขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยและครอบคลุมทุกขั้นตอนการทำงาน ด้านการอบรม จัดให้มีการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยให้กับลูกจ้างจนเข้าใจก่อนการปฏิบัติงาน จัดให้มีการอบรมตามคู่มือและวิธีปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยและมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในครั้งต่อไปเราจะหยิบยก Case Study ไหนที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ